Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Unlock What You Unknown ไม่รู้ไม่เป็นไร แต่รู้ไว้ก็ดี สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับแพรวหัสยาเหมือนเดิมนะคะ และนี่คือ episode ที่ เจ็ด แล้วของ Unlock What You Unknown ไม่รู้ไม่เป็นไร แต่รู้ไว้ก็ดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง โรคแปลกสุดเจ๋งที่หลายคนอยากเป็น แพรวอยากเป็นมาก แต่ว่า อืม เนี่ยเพิ่งรู้วันนี้แหละว่ามันเป็นเป็นโรคนะคะ ถ้าเป็นแล้วจะดีมาก จะได้เกรดสี่ตลอดตั้งแต่เด็ก โรคนี้มีชื่อว่าโรคความจำดีค่ะ แค่ชื่อเรื่องก็ฟังดูน่าแปลกใจน่าเป็นใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันมีโรคนี้จริงๆหรอ บอกไว้ตรงนี้เลยว่ามันมีโรคนี้จริงๆ แต่ เอ่อ ไม่ได้มีคนจำนวนมากที่เป็น แล้วก็ ไม่ใช่เราเลือกได้ว่าเราอยากจะเป็นโรคนี้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามี practice ที่จะทำให้เป็นโรคนี้ได้ไม่มีนะคะ คือถ้าเขาเป็นโรคนี้ คนที่เป็นโรคนี้เขาเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วเขาเป็นจริงๆ เอ่อ หลายคนคงอยากเป็นเนาะ ยิ่งก่อนเข้าห้องสอบเด็กๆเนี่ยยิ่งอยากเป็นหรืออยากจะไปแบบ present งานคงอยากเป็นนะคะ ก่อนที่เราจะไปบอกถึง เอ่อ รายละเอียดของโรคนี้นะคะ โรคความจำดี ขอมาเริ่มที่โรคที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันก่อนที่หลายคนรู้จักกันดี ไม่มีใครอยากเป็น แต่เป็นกันเยอะเหลือเกิน ก็คือ โรค เอิ่ม สมองเสื่อม หรือหลายคนเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าโรคความจำไม่ดี หรือภาวะความจำไม่ดีนะคะ โดยปกติเนี่ยจะพบว่าเกิดขึ้นในคนอายุมาก แต่วันนี้ที่แพรอยากจะมาพูดเพราะว่าเชื่อไหมคะ ว่าในคนอายุน้อยเนี่ยก็พบว่าเป็นโรคนี้ได้ อัตราเฉลี่ยคนที่เป็นโรคนี้เยอะๆเนี่ยโดยมากคืออายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป แต่ เป็นไปได้เหมือนกันว่าคนที่เป็นโรคนี้เริ่มเยอะขึ้นก็คือคนที่อายุ สามสิบถึงหกสิบห้า ปีนะคะ ภาวะสมองเสื่อมเนี่ย เอ่อ ในคนอายุน้อยนะคะ มักจะพบในผู้ป่วยวัยทำงาน สาเหตุมาจาก โอ้โห เราๆเป็นกันเยอะมาก ความเครียด ภาวะซึมเศร้าจากการทำงานนะคะ แล้วทั้งหมดทั้งมวลน่ะที่มันอันตราย เพราะ คนมักคิดว่า มันไม่อันตราย มันไม่เป็นอะไร ก็เลยคิดว่าเป็นภัยเงียบไม่รู้ตัว ซึ่งผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเพียงแค่แบบการหลงลืมเท่านั้นนะคะ มันจะมีภาวะเครียด เอ่อ ซึมเศร้า แยกตัวออกจากสังคมค่ะ ไม่ว่าจะจากครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ แต่มันก็มีวิธีช่วยได้ ก็อาจจะกลับไปที่จุดเริ่มต้นอยู่กับธรรมชาติ แบบบำบัดด้วยศิลปะฝึกสมาธิหรือเล่นดนตรี มันก็สามารถช่วยได้นะคะ ซึ่งภาวะสมองเสื่อมเนี่ย ถ้าเอาตามเขาเรียกอะไรอะ เอ่อ ข้อมูลของมันเนี่ย มันคือความเสื่อมประสิทธิภาพของสมองที่จะลดลงเรื่อยๆ อย่างค่อยเป็นค่อยไป คือไม่ใช่ว่าลดทีเดียวแบบหายทุกอย่าง ถ้าเป็นภาวะสมองเสื่อมเนาะ มันจะค่อยๆลด ซึ่งส่งผลให้เกิดความผิดปกติของความคิด เอ่อ ความจำไม่ค่อยดี แล้วส่งผลต่อการใช้เหตุผลด้วย logic ในชีวิตจะเปลี่ยนไป แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการสื่อสาร เพราะว่าพอเรา logic เพี้ยนเนาะ การสื่อสารมันก็จะเพี้ยนตาม รวมถึงบุคลิกภาพเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะดูเหมือนผิดปกติ ในบางกรณีนะคะ อาจจะมีอารมณ์แปรปรวน เอ่อ เครียด ซึมเศร้า ต่อต้านสังคม แยกตัวออกจากสังคม แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ย โดยมากเนี่ย เกิดกับคนอายุ หกสิบห้า ขึ้นไป แต่ สามสิบ บวกก็เป็นได้นะ ซึ่งวันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงภาวะสมองเสื่อมในคนอายุน้อยค่ะ เริ่มพบมากขึ้นถึงเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมทั้งหมด ก็คือเอาเป็นว่าผู้ป่วยร้อยคนน่ะ ที่เป็นโรคสมองเสื่อมเนาะ เป็นอายุน้อยๆเนี่ย ตั้งเจ็ดคน ซึ่งเยอะมากนะ แล้วผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในวัยทำงานค่ะ มักถูกมองว่าเป็นเพียงเรื่องของความเครียด หรือภาวะซึมเศร้าจากการทำงาน มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้สังเกตความผิดปกติ แล้วก็ละเลยคิดว่าไม่ ไม่อันตราย พอรู้ตัวอีกทีก็ ก็อาการไปเยอะแล้ว หรือแพลเป็นเนี่ย แพลเริ่มไม่แน่ใจละ เราต้อง เราต้องดูตัวเองกันนะคะ ว่าเอ๊ะ เราเป็นหรือเปล่า ว่าบางทีมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบ ไม่เป็นอะไรอ่ะ คือถ้าเราลองสังเกตตัวเองว่าจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ อันนั้นไม่ได้นอนเปล่าวะ ไม่แน่ใจ อ่ะ เรา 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 เราต้องลองคิดแล้วกันว่ามันมาอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า จนเรารู้สึกว่ามันเริ่มมีผลกระทบต่อการทำงาน ต่อการใช้ชีวิต คนรอบข้างเริ่มสังเกตเราว่าเรามีอาการแปลก อันนี้เราต้องศึกษาตัวเอง ดูตัวเองบ่อยๆ เพราะว่าการสังเกตตัวเองเนี่ย คุยกับตัวเองเยอะๆก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ทีนี้สาเหตุของโรคสมองเสื่อมในคนอายุน้อยเนี่ย มันอาจเกิดได้จากหลากหลาย เอ่อ factor เลยนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยคือคนในครอบครัวมีประวัติว่าเป็นภาวะสมองเสื่อมตอนอายุน้อยๆ แปลว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันส่ง เอ่อ ส่งต่อถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้เหมือนกัน นอกจากนี้เนี่ยอาจจะเป็นภาวะเส้นเลือดสมองตีบ ซึ่งมักพบในผู้ป่วยอายุน้อยที่มีภาวะเบาหวานนะคะ ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง ก็เลยทำให้เส้นเลือดฝอยในสมองตีบ แล้วก็ส่งผลให้เซลล์สมองตาย หรืออาจจะเป็นสาเหตุว่าฮอร์โมนของ ของคนคนนั้นผิดปกติ โดยเฉพาะฮอร์โมนไทรอยด์ที่มีระดับต่ำกว่ากว่าปกติ หรืออาจจะเป็นภาวะร่างกายขาดวิตามิน บี สิบสอง ถ้าขาดเป็นเวลานานมากๆเนี่ยมันอาจส่งผลให้เซลล์สมองเสื่อม จริงเหรอ เดี๋ยวไปหาวิตามิน บี สิบสอง กินด้วยนะคะ หรือสูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำค่ะ เพราะแน่นอนบุหรี่เป็นปัจจัยเสี่ยงของภาวะหลอดเลือดสมองตีบ ส่วนแอลกอฮอล์เนี่ยมันไปยับยั้งการดูดซึมของวิตามิน บี สิบสอง แล้วนอกจากนี้เนี่ยการดื่มแอลกอฮอล์เป็นระยะเวลานานหรือดื่มในปริมาณมากเนี่ยก็อาจทำลายสมองส่วนต่างๆได้ด้วย หรืออาจจะเป็นการติดเชื้อในสมองนะคะ เช่น เอช ไอ วี ซิฟิลิส หรือไวรัสอื่นๆ หรือคุณเคยได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะหรือเนื้องอกในสมอง ก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมในคนอายุน้อยได้ เราจะสังเกตตัวเองได้ไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญนะคะ ลองคิดภาพตามนะว่าเรามีอาการเหล่านี้หรือเปล่า ลืมเรื่องง่ายๆ เช่น วัน เดือน ปี สถานที่ที่เพิ่งไปมา ลืมนัดสำคัญ บางคนถึงขั้นลืมวันเกิดตัวเอง มักต้องใช้ตัวช่วย เช่น สมาร์ทโฟน หรือสมุดโน้ตมาช่วยจำ โอ้ my god หรือแพลเป็นเนี่ย แพลเป็นบางอย่างเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ลองดูข้อต่อไปนะคะ บุคลิก บุคลิกภาพเปลี่ยนไป เช่น พูดไม่ได้ใจความ บางครั้งพูดติดติดขัดขัด หรือพูดซ้ำๆ นี่ฟังมาแพลพูดติดขัดบ้างไหมคะ ไม่เนาะ ทำให้ประสิทธิภาพในการสื่อสารกับคนรอบข้างถดถอยลง ข้อต่อมาค่ะ การตัดสินใจแย่ลง การตัดสินใจไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ หรือต้องใช้เวลานานในการตัดสินใจ หรือมักเกิดความผิดพลาดในการกะระยะ การบอกสี บอกความแตกต่าง ซึ่งเป็นปัญหามากถ้าผู้ป่วยต้องขับรถ เอิ่ม ภาวะเครียด ซึมเศร้า แยกตัวออกจากสังคม ไม่ว่าจะครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงาน และสุดท้ายค่ะ ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง ไม่มีสมาธิ กระวนกระวาย ย้ำคิดย้ำทำ เอ่อ ซึ่งผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มีอาการทั้งหมดเหล่านี้ อาจจะมีบางข้อ แต่แพรว่าจริงๆเนี่ย เอ่อ จุดสังเกตสำคัญน่าจะมีอย่างหลายข้อและยาวนานต่อเนื่องจนมันส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันอย่าง อย่างเห็นได้ชัด ซึ่งผู้ที่มีภาวะนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเพียงแค่การหลงลืมนะคะ จะต้องอาศัยอาการอื่นๆอย่างที่บอก แล้วส่วนใหญ่มักไม่รู้ตัว ต้องใช้การสังเกตโดยคนรอบข้างหรือแบบเริ่มมีคนมาทักเยอะว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ส่วนผู้ที่ไม่แน่ใจว่ากำลังเผชิญภาวะสมองเสื่อมอยู่หรือเปล่าเนี่ยควรเข้าพบแพทย์นะคะ เพื่อทำการทดสอบแล้วก็วินิจฉัย ซึ่งเขาก็จะมีวิธีการตรวจหลายอย่างแบบจริงจังมากนะคะ คุณผู้ฟัง มีการทำแบบทดสอบเพื่อประเมินภาวะสมองเสื่อม แล้วก็แบบประเมินภาวะทางอารมณ์และจิตใจ มีการตรวจสมองด้วยเครื่องสแกนแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ เอ็ม อาร์ ไอ ค่ะ เพื่อดูความผิดปกติของเส้นเลือดในสมอง เนื้อสมองตายจากการขาดเลือดหรือเนื้องอกในสมองนะคะ หรือในบางกรณีอาจจะเป็นการเจาะน้ำไขสันหลังไปตรวจ กรณีสงสัยการติดเชื้อเช่น เอช ไอ วี ไวรัส หรือว่าซิฟิลิส แล้วก็อาจจะมีการตรวจวัดระดับวิตามิน บี สิบสอง ในร่างกาย หรือตรวจความผิดปกติของฮอร์โมนไทรอยด์ คือตรวจกันเป็นแบบ physical ตรวจแบบนั้นเลยนะคะ ซึ่งพอตรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วถ้าเราเป็นก็จะมี เอ่อนำไปสู่การรักษา จะเริ่มจากการรักษาสาเหตุของภาวะที่นำไปสู่ภาวะเซลล์สมองเสื่อมหรือตายนะคะ ถ้าเกิดว่าพบว่ามีภาวะสมองเสื่อมจากสาเหตุขาดวิตามิน บี สิบสอง หรือไทรอยด์ต่ำเนี่ย หมอก็จะรักษาโดยการให้วิตามินหรือว่าฮอร์โมนเสริม แต่บางสาเหตุก็อาจจะต้องผ่าตัดนะ เช่นอย่างที่บอกเป็นเนื้องอกนะคะ บางชนิด หรือ เอ่อ อาจจะเป็นการควบคุมโรคประจำตัว บางคนเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงอาจจะต้องใช้ยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนถ้าเกิดจะใช้ยา จริงๆเนี่ยก็อาจจะพิจารณาสำหรับผู้ป่วยในระยะเริ่มต้นของโรคเพื่อประคับประคองอาการไม่ให้แย่ลงเร็วหรือเป็นการบำบัดทางจิตใจพูดคุยเข้ากรุ๊ปเทอราปีหรือว่าร่วมกลุ่มบำบัดหรือพาผู้ป่วยกลับเข้าสังคมอีกครั้งเช่น ให้ศิลปะช่วยนะคะมีการฝึกสมาธิเล่นดนตรีหรือลดปัจจัยเสี่ยงอย่างอื่นอย่างที่บอกเมื่อกี้ลดการลดภาวะเบาหวานก็อาจจะต้องควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายนะคะทานผักหลากหลายชนิดขึ้น ลดฟาสต์ฟู้ดหรือว่างดสูบบุหรี่ลดแอลกอฮอล์ก็ช่วยในการทำให้อาการของโรคนี้ดีขึ้นได้ปัจจุบันค่ะก็ต้องยอมรับตรงๆว่ายังไม่มีการรักษาภาวะสมองเสื่อมให้หายขาดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการประคองไม่ให้อาการแย่ลง ถ้ารู้สึกว่าตัวเองหรือคนใกล้ชิดโดยเฉพาะคนอายุน้อยเนี่ยมีภาวะสมองเสื่อมพบแพทย์อย่างด่วนเลยนะคะโดยเฉพาะภาวะสมองเสื่อมที่เกิดจากโรคติดเชื้อเช่น เอช ไอ วี หรือซิฟิลิสถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องและทันท่วงทีอาจส่งผลให้อาการแย่ลงหรือติดเชื้อแทรกซ้อนในระบบอื่นๆของร่างกาย อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยคือทั้งหมดที่พูดเนี่ยอยากให้พวกเราดูแลตัวเองเนาะหมั่นสังเกตตัวเอง โรคนี้ใช่ว่าคนอายุเยอะห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบถึงจะเป็นอย่างที่บอกอายุน้อยๆสามสิบบวกเนี่ยก็เป็นได้เช่นกันยิ่งสมัยนี้การทำงานเครียดปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าการเมืองไม่นิ่งไหนจะเป็นโรคใหม่ๆมากขึ้นโควิด สิบเก้า หรือฝุ่น มันทำให้เราเครียดเป็นโรคนี้กันได้ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองด้วยสังเกตคนรอบข้างสังเกตตัวเองเยอะๆนะคะ ต่อมาได้เวลาที่ทุกคนน่าจะรอคอยนะคะกับโรคฝั่งตรงข้ามที่แพรวเองก็อยากเป็นมากๆแต่แพรวคิดว่าแพรวไม่เป็นเลยแพรวไม่เป็นแน่นอนนะคะแพรวว่าแพรวจะเป็นโรคแรกมากกว่านั่นก็คือโรคความจำดีค่ะ หรือว่าไฮโปไทมิเซียนะคะโรคความจำดีเป็นอาการของสมองที่มีการจดจำมากกว่าคนปกติเป็นโรคที่มีอยู่จริงค่ะเขาเหล่านี้เนี่ยสามารถระลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตปัจจุบันได้อย่างละเอียดอนาคตไม่ใช่ทางอนาคตอนาคตคือหมอดูนะคะเรียกได้ว่าเป็นทั้งโรคแปลกแล้วก็เป็นโรคที่เป็นความสามารถชั้นสูงที่ใครๆก็อยากเป็นแต่มันก็มีข้อเสียบางอย่างนิดหน่อยนะเพราะว่าการจดจำที่ดีเกินไปเนี่ย อืมเราไม่ได้เลือกจดจำเนาะเฉพาะเรื่องดีพออะไรที่มันเป็นเรื่องเครียดหรือเป็นเรื่องเสียใจเป็นเรื่องในอดีตที่กระทบจิตใจมากๆพวกเขาเหล่านี้เนี่ยก็จะลืมยากจำได้ชัดจำได้แน่นก็อาจเก็บมาคิดวิตกกังวลจนเป็นผลเสียก่อให้เกิดโรคซึมเศร้า อันนี้คือข้อเสียนะคะแต่ข้อดีแน่นอนเราแบบเราจำดีอะเนาะเราทำอะไรก็ จำง่ายอ่านนิดอ่านหน่อยแล้วก็จำง่ายไปในห้องสอบก็จำอะไรได้ไปหมดก็เรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีนักประสาทวิทยาแห่ง University of California Irvine นะคะเขาประกาศให้โรคความจำดีเป็นโรคที่น่าทึ่งในเรื่องของการจดจำทีมวิจัยเคยได้พิสูจน์ความสามารถของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะชื่อว่า Jill Price นะคะเป็นแบบทดสอบที่ทางทีมนักวิจัยได้ทำพอทำเสร็จเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเธอคนนี้เนี่ยมีความสามารถในการจำรายละเอียดแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เธอพบเห็นรวมถึงเรื่องในอดีตหรือว่าประวัติของเธอตั้งแต่เล็ก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่จำไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้ลองสังเกตว่า เราจำอะไรตอนที่เราเด็กๆมากไม่ได้หรอกอย่างเช่น ตอนสามขวบเราโดนพ่อแม่ตีแล้วเขาพูดอะไรกับเราเอาจริงๆแพรว่าความทรงจำแพรเริ่มจำได้น่าจะ เจ็ดแปด ขวบอะแพลถึงจะแบบเหมือนตอนนี้แพลถึงจำได้ นะคะ น้องถัดจำได้อายุเท่าไหร่คะ จำตอนสามขวบได้ไหมคะ จำได้เป็นภาพใช่ไหมคะอ่ะเหมือนกันแต่ว่าถ้าจำเรื่องราวจริงๆก็น่าจะแบบปหนึ่งเนาะ เออแบบโดนทำโทษครั้งแรกเพราะว่าหลายคนน่าจะเป็นเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเป็นโรคนี้เนี่ยคุณจะจำรายละเอียดชัดเจนได้ตั้งแต่เด็กคือเขาไม่ได้ระบุไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่แพลเดานะว่าตั้งแต่เริ่มแบบ เริ่มพูดได้เริ่มจำความได้ภาพมันจะไม่ใช่ละมันจะทุกอย่างเป็นรายละเอียดชัดเจนสามารถระบุ คำพูดสามารถระบุสาเหตุสามารถระบุการกระทำของตอนเด็กๆได้หมด แล้วก็ เรื่องในปัจจุบันหรือว่าเวลาอ่านหนังสือหรือต้องการจะท่องจำอะไรก็คือจะจำได้ดี ก็คือไปแข่งขันแปลว่าไปแข่งขันอะไรโรคความจำอ่ะก็คือชนะเนาะแต่ทีนี้เนี่ยมันยังไม่สามารถระบุถึงสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคความจำดีได้นะคะเพียงแต่สังเกตเห็นถึงโครงสร้างสมองบางส่วนที่แตกต่างจากคนทั่วไปคือถ้าสมมติมีการทำการ เอ็ม อาร์ ไอ อ่ะสมองคนพวกนี้เนี่ยจะแตกต่างจากคนปกติ คือตามบทความที่แพรอ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้เขียนชัดเจนว่า แตกต่างยังไงแต่แพรเชื่อว่ารูปร่างลักษณะทาง physical มันจะไม่เหมือนมันก็เลยเป็นสาเหตุสำคัญที่บอกได้ว่า มันเป็นจริงมันมีโรคนี้อยู่จริงแล้วก็ทำให้ ความจำของคนเหล่านี้เนี่ยดีมากจริงๆ ที่เขาทำการศึกษาโรคนี้มากขึ้นนักวิจัยนะคะเขาพยายามศึกษาคือเขาไม่ได้อยากจะเข้าใจคนเป็นโรคนี้อย่างเดียวนะแต่ที่เขาพยายามศึกษาเพราะเขาเนี่ยต้องการรู้จักโรคนี้ให้มากขึ้นเพราะมันเป็นโรคตรงกันข้ามกับคนที่เป็นโรค ความจำเสื่อมใช่ไหมคะเขาต้องการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคความจำเสื่อมหรืออาการบาดเจ็บของสมองคือเหมือนต้องการเห็นภาพเห็น reference ชัดขึ้นว่าสมองคนปกติเป็นยังไงนะสมองคนที่ความจำดีเวอร์เป็นยังไงนะสมองคนที่ความจำเสื่อมเป็นยังไงนะเพื่อประกอบการศึกษาและเพื่อจะได้รักษาได้อย่างถูกที่ถูกทางมากขึ้น เขาบอกว่ามี factor หลายอย่างที่เกี่ยวข้องนะคะกับการเป็นโรคความจำดีเริ่มต้นตั้งแต่ประเภทของหน่วยความจำหลักโอ้โหแพรเพิ่งรู้ว่าคนเราเนี่ยแบ่งความจำออกเป็นแบบ หลายอย่างมากอะอย่างแรกเขาเรียกว่าเป็นหน่วยความจำระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว หน่วยความจำนี้เนี่ยเป็นหน่วยความจำที่สมองคุณนะถูกสั่งการให้เก็บเรื่องราวต่างๆไว้อย่างเช่นหน่วยความจำระยะสั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่คุณทำอยู่ทุกวันเช่นเมื่อวานนี้ทานอะไร ขับรถไปที่ไหนใส่เสื้อแบบไหนกินเยอะไหมส่วนความจำระยะยาวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เชื่อมกับจิตใจอารมณ์ความรู้สึกนะคะยิ่งอะไรที่มันที่มันสแตมป์ในใจของคุณหนักอะไม่ว่าจะเป็นสแตมป์ดีหรือสแตมป์ไม่ดีก็ยิ่งจดจำนานมากขึ้นเช่น เอ่อเพื่อนเซอร์ไพรส์วันเกิดแล้วเรา happy มากเหตุการณ์โดนขอแต่งงานหรือแปลว่าความเศร้ามันก็จะสแตมป์นานแบบโดนบอกเลิกในวันวาเลนไทน์สมมติมันก็จะยิ่งสแตมป์นานนะคะอันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นความทรงจำที่จะติดอยู่กับเราระยะยาว ต่อมาเป็นหน่วยความจำที่เรียกว่าหน่วยความจำด้านชีวประวัติ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงประวัติศาสตร์นะแต่เป็นชีวประวัติของตัวคุณเองเช่น การสนทนาอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้น เอ่อส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะเริ่มจดจำอย่างละเอียดตั้งแต่ตอนที่คุณยังเด็กหรืออายุราวๆประมาณแปดปีสิบปีขึ้นไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติชีวิตของตัวคุณเอง ต่อมานะคะเรียกว่าเป็นหน่วยความจำที่ใช้ตัวช่วยจำคุณคุณไหมคะเรามีตัวช่วยในการช่วยจดจำเช่น เอ่อเวลาเราไปเรียนตอนเด็กๆอ่ะครูจะชอบให้เราร้องเพลง อะไรเดีย เอ บี ซี ก็นับว่าเป็นตัวช่วยในการจำ หรือเวลาเราจะท่องศัพท์อย่างเงี้ยมันก็จะมีตัวช่วยเป็นเพลงออกมาหรือกระทั่ง เอ่อกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นหน่วยความจำที่มีตัวช่วยในการจำทำให้คนจำได้ง่ายๆขึ้นนะคะ ต่อมาเรียกว่าเป็นหน่วยความจำแบบหลอดไฟค่ะทุกคน อันนี้พอคิดถึงซีรีส์เรื่อง My Ambulance อะที่ไม่รู้ใครเคยรู้เปล่าที่นางเอกอะใหม่ดาวิกาเล่นเขาเป็นโรคเนี้ยแหละคือเป็นเหมือนแบบ พอไฟส่องเข้าหน้าแล้วเขาจะวาบอะเขาจะวูบหรืออะไรเงี้ยคนอันนี้นะคะจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เคยเผชิญเหตุการณ์ตราตรึงเช่นอุบัติเหตุรถชน มันจะทำให้คุณเกิดการจดจำแสงไฟหน้ารถเพราะฉะนั้นถ้าเห็นวัตถุรอบตัวไม่ว่าจะเป็นถนนสภาพแวดล้อมหรือว่าแสงไฟหน้ารถเนี่ยสมองคุณจะปรากฏเป็นภาพออกมาทำให้คุณรู้สึกผวาหวาดกลัวแล้วก็อาจจะมีอาการเหม่อลอย แพลเพิ่งรู้นะว่าการของนางเอกใน My Ambulance เป็นโรคที่มีอยู่จริงแพลนึกว่ามันเป็นแบบไซไฟที่ผู้เขียนบทเขียนขึ้นมานะคะอันนี้มีอยู่จริง คือทั้งหมดทั้งมวลที่บอกเนี่ยก็คืออยากจะบอกว่าระบบในสมองของเรามันซับซ้อนมากมันมีความจำหลากหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่เราอาจจะเป็นทั้งโรคความจำดีหรือโรคความจำเสื่อมได้นะคะเราสามารถดูแลรักษาสมองของเราได้เนาะแต่เราจะบังคับตัวเองให้เป็นโรคความจำดีเอ่ออาจจะไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้ค่ะคือฝึกพฤติกรรมในการเพิ่มความจำให้สมองของคุณอันนี้เนี่ยคือการฝึกได้จริงๆนะคะ เอ่อไม่ต้องรอให้โรคสมองเสื่อมเกิดขึ้นนะคะไม่ต้องรอให้เอ่อเกิดโรคสมองดีกับคุณ เพราะมันมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะเกิดกับคนทั่วไปนะคะ คุณสามารถพัฒนาสมองคุณได้ด้วยพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะอย่างแรกคือสำคัญมากๆนะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ สังเกตว่าถ้าเรานอนน้อยติดกันมีผลต่อสมาธิมีผลต่อความจำอย่างต่อมาค่ะการออกกำลังกายในระดับปานกลางคือไม่ได้หักโหมเวอร์ไปแข่งไตรกีฬาอะไรขนาดนั้นช่วยนะคะเช่นการเดินเร็วการวิ่งเหยาะอะไรเงี้ยเนาะ ต่อมาค่ะการเพิ่มทักษะความทรงจำด้วยกิจกรรมเสริมเสริมทักษะเช่นเกมปริศนาอักษรไขว้เล่นดนตรีหรือเรียนรู้ภาษาต่างประเทศภาษาที่สามหรือเอาตัวเองไปเข้าคอร์สเรียนเต้นต่างๆนะคะแล้วก็การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์มีโภชนาการที่ดีไม่ได้หมายความว่าอาจจะเป็นอาหารที่แพงอาหารที่แบบ โภชนาการดีในด้านใดด้านหนึ่งแต่ในทุกองค์รวมควรจะเป็นโภชนาการที่ดีแล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าตอนนี้เนี่ยทีมวิจัยยังคงไม่สามารถระบุถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคความจำดีได้อย่างชัดเจนเพียงแต่ว่าสังเกตถึงโครงสร้างสมองบางส่วนที่แตกต่างจากคนทั่วไปเพราะฉะนั้นถ้าให้เราสรุป ตามความเข้าใจของเรานะเราขอใช้คำว่ามันคือ มันคือคุณ born to be ส่วนหนึ่งอะมันคือโชคด้วยส่วนหนึ่งที่โรคนี้เกิดขึ้นกับคุณ แต่ถ้าคุณอยากเป็นโรคนี้คุณอยากจะมีภาวะความจำดี คุณฝึกค่ะ คุณพยายามมีสมาธิ คุณพยายามใส่ใจกับความจำกับสมองกับระบบสมาธิของคุณ แพลมันก็ช่วยได้ และที่สำคัญถ้าคุณเป็นโรคนี้ อย่าลืมใช้การมีความจำดีทำประโยชน์ให้กับชีวิต อัปเกรดหน้าที่การงานของคุณ พยายามอย่าใช้มันจำอะไรที่ไม่ดีซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นโรคความจำดี แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้า เหมือนอย่างที่บอกไปในตอนต้นก็เป็นได้นะคะ เป็นห่วงทุกคนนะคะ แล้วกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะคะ กับแพรวหัสยากับ Unlock What You Unknown ไม่รู้ไม่เป็นไร แต่รู้ไว้ก็ดีค่ะ ฟังซ้ำๆได้เลยนะคะ ทาง Mission to Pluto ค่ะ หลากหลายช่องทางนะ Spotify YouTube Apple Podcast Podbean แล้วก็ SoundCloud เจอกันทุกวันจันทร์นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆด้วยจาก hello คุณหมอ ดอท คอม แล้วก็ smithyveg hospital dot com ค่ะ บ๊ายบายนะวันนี้
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Unlock What You Unknown ไม่รู้ไม่เป็นไร แต่รู้ไว้ก็ดี